สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนาถ เมืองนนท์ ชาแนล นะคะ วันนี้มื้อเช้าของเรานะคะ มื้อเช้าของเราเราจะพาท่านผู้ชมมาชิมอาหารพื้นบ้านของคนท้องถิ่นที่นี่นะคะ เป็นติ่มซำค่ะ มื้อเช้าๆแบบนี้เราก็มาทานติ่มซำกันนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศสวนรอบๆของที่ทางร้านเขาจัดให้เข้าไปชมได้นะคะ เป็นสวนเกษตรค่ะ อันนี้ไม่รู้ว่าต้นอะไรเอ่ยนะคะ อันนี้ก็เป็นร้านก็จะให้ชมร้านนะคะ นี่ก็บรรยากาศรอบๆแล้วก็พาไปเดินดูรอบๆนะคะ เห็นตรงด้านหน้านู้นไหมคะ ตรงนู้นก็เป็นสวนมะนาวของที่บ้านค่ะ เป็นของพี่สาว ปลูกสวนมะนาวไว้ นิดเดียวค่ะ ไม่ได้ทำเยอะไปขึ้นข้างบนกันอันนี้ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่มนะคะ เราเข้ามาเราก็มาสั่งได้ อันนี้ก็จะเป็นหม้อนึ่งที่เราเลือกมาแล้วเราก็เอามาให้ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ เราก็จะมาเลือก ในนี้ก็จะมีเป็นเหมือนติ่มซำอะค่ะ มีขนมจีบแบบนี้ค่ะ เราก็มาเลือก นี่ก็จะเป็นด้านในนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีน่ากินมากเลยค่ะ เราก็เลือกนะคะ เราเลือก เราอยากทานอะไรเราก็เลือกไปนะคะ แล้วเราก็ไปให้ทางร้านเขา อุ่นให้อีกทีนึงค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ไม่แพงค่ะ ไม่แพง จานหนึ่งชุดหนึ่งก็ประมาณ25 บาท 15 บาทเหรอคะ <laughs> 15 บาทค่ะ นี่ค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ ก็เราอยากทานอะไรเราก็หยิบเอาเนาะ สั่งเราก็เอาตามใจชอบเลยค่ะเขาก็จะมีน้ำจิ้มให้ค่ะ เนี่ยค่ะ ใหม่ๆสดๆเลยค่ะเนี่ย แล้วก็จะมีพวกข้าวต้มอะค่ะ แล้วก็กาแฟชง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศสวน
ดูฝั่งนั้นดูด้วย ลองเดินไปนั่นน่ะแกต้นลาว
อ๋อ
ช่วยอย่างเร็วนี่ไปใต้มาเร็ว
ได้
ลองเดินเดินได้ลอง
ค่ะ นี่ทางร้านนะปลูก ทำสวยค่ะ ทำสวย ก็เป็นบรรยากาศรอบๆ
น้องอยากลงมาไหมมาพี่พาไป
อ๋อ ได้ค่ะ อ๋อ เจ้าของร้านจะพาไปชม ไปเราตามไป สวัสดีค่ะ เราก็จะพาไปชมนะคะ อันนี้ใช้เวลาทำสร้างนานไหมคะตรงนี้
ปีแล้ว
ฮะ
เป็นปีแล้ว
เป็นปีแล้วเนาะ
จ้ะ
นี่กะเพราแดงค่ะกะเพราแดง โอ้ เจ้าของร้านบอกว่าทำมาเป็นปีแล้วค่ะ ที่กี่ไร่คะตรงนี้
6 ไร่ค่ะ
6 ไร่นะคะ6 ไร่ ดูค่ะ นี่ก็เป็นต้นกล้วยนะคะ โอ้ยปลูกเยอะมากเลย นี่ก็เป็นตะไคร้ เป็นเกษตรผสมผสานนะคะพี่น้อง คือทุกอย่างมีอยู่ในนี้หมดเลย เหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตเลยค่ะ
เนี่ยที่มันจะมีของ มีเยอะ
เหมือนซุปเปอร์มาร์เก็ตเลยตื่นเช้ามา
ดูมาช่วย
เราอยากทานอะไรเราอยาก จะใช้สิน พืชอะไรนะคะที่ไปประกอบอาหารเราก็ มาเก็บเอาในนี้ได้เลยค่ะ อูต้นกล้วยใหญ่มากเลย เนี่ยค่ะสับปะรด โอ้โห ลูกเบ้อเร่อเลยค่ะสับปะรด แล้วไม่มีเคมีนะคะปุ๋ยหมักเองหมดเลยค่ะ ดูแม่น้ำค่ะดูแม่น้ำ โอ้ยไม่มีแม่น้ำติดแม่น้ำเลย อันนี้ก็เป็นเฟิร์นนะคะดูกล้วยค่ะกล้วยเครือใหญ่มากเลยนะคะ มีแม่น้ำมีกังหัน
นี่
โอ้
ผักนี้เขากินด้วยผักกูดเขาเรียกผักกูด
อ๋อนี่เป็นผักกูดเหรอคะ
จ้ะเนี่ยเยอะ
ผักกูดค่ะผักกูด
เนี่ยเยอะ
อ๋อ
เยอะปุ๋ย
อันนี้เป็นแม่น้ำธรรมชาติไหมคะ
ธรรมชาติค่ะธรรมชาติ
เป็นคลองธรรมชาติเลยนะคะ สวยงามมากน้ำใสมากเลยค่ะดู อันนี้ก็เป็นเขาเรียกอะไรพี่
กังหัน
กังหัน กังหันที่ทางร้านจัดทำขึ้นแล้วก็ถ้านักท่องเที่ยวท่านใดนะคะสนใจก็ มาถ่ายรูปสวยๆค่ะ สวยมากเลยแบบโอ้โหเนี่ยนั่งทานอาหารชมวิว
เนี่ยจะทำสัก3 หลังทำสัก3 หลัง
เหรอคะ โอ้
จะทำไว้
เจ้าของร้านบอกว่าจะทำสัก3 หลัง
จะได้นั่ง
นั่งเนาะ
ติด ลง
อ๋อแกหมุนน้ำขึ้นมาค่ะมาใช้ เนี่ย
ใช้ลงในบ่อปลาเนี่ย
อ๋อ นี่ค่ะนี่ค่ะ เป็นเขาเรียกว่ายังไงคะภูมิปัญญานะคะภูมิปัญญาชาวบ้าน เราผันน้ำขึ้นมาใช้ ปลา เนี่ยค่ะแล้วก็เอาน้ำเนี่ยไปลงบ่อเลี้ยงปลา น้ำใสมากค่ะ ใสและเย็นมากเลย เนี่ยค่ะ สุดยอดมากไหมคะโหมีที่6 ไร่ มีงานให้ทำนะคะได้ออกกำลังกายเอ๊ะแล้วโรงนั้นคือโรงอะไรคะ
จะปลูกผักค่ะ
อ๋อจะปลูกผักอีกโอ้โห พี่น้องคิดดู วันหนึ่งได้ออกกำลังกายอยู่ในสวนแล้วก็ ขาย ติ่มซำทำอาหารแล้วก็ คือในครอบครัวค่ะทุกคนต่างก็มีหน้าที่ทำงานแล้วก็มีรายได้ แล้วเราก็ยังมี เรายังได้ออกกำลังกายอยู่กับครอบครัวนะคะ
เนี่ย
มีความสุขค่ะ
ที่นี้มันกล้วยเยอะ
โอ้โหที่ไปถึงนู่นเลยค่ะ
จ้าที่ไปตรงนู้น
โอ้ยปุ๋ยก็ปลูกเองมีฟางคุม สุดยอดมากเลยค่ะพี่น้อง สุดยอดมากเลย เป็นอะไรที่แบบนะชีวิตบั้นปลายคนเรานะไม่ต้องมีมากมายเงินทอง เราก็ มาอยู่กับครอบครัวใช้ชีวิตเรียนรู้ ปลูกผักทำเกษตร เนี่ยค่ะ กล้วยก็มีผลไม้ คือทุกอย่างมีในสวนหมดเลย เสร็จจากสวนเราก็ไปทำร้าน นี่ ไม่ต้องมีเงินเดือนเงินดาวมากมาย <laughs> อยู่อย่างนี้ก็มีความสุขนะคะ
มาทางนี้ก็ได้ลูก
นี่ทางนี้ นี่พี่เขาจะพา เดินเลาะ
อันนี้ขี้เหล็กนี่สิโกเกง
โอ้ขี้เหล็กนี่ต้นขี้เหล็ก
ต้นขี้เหล็ก
นี่ที่แกงอร่อยอร่อย ทีนี้เราจะข้ามสะพานลิงกันแล้วนะคะ จะล่วงหรือจะรอดคะ ล่วง <laughs> จะล่วงหรือจะรอด เอาละค่ะ นี่คือสะพานลิงนะคะ ค่อยๆเดินนะคะ เสียวเหมือนกันค่ะป๊าด adventure ค่ะสะพาน นี่ต้นอะไรคะพี่แตง
แตง
อ๋อแตง
พันธุ์อะไรอะที่อีสานเขาปลูกกัน
อ๋อ แตงร้านหรือเปล่าคะแตงลายป่ะ
ไม่รู้แตงอะไรลูกแบบนี้แต่ว่าลูกเล็กๆลูกยาว
เขาพี่เขาบอกว่าแตงอีสานค่ะ นู่นไปถึงนู่นนะ อันนี้ใช่ต้นสักไหมพี่ ต้นสัก
ต้นสักนี่ต้นสัก
โอ้ต้นสัก โอ้แล้วพี่ปลูกเยอะแยะอย่างนี้ จะ ทานหมดเหรอ หรือปลูกไว้แจกปลูกไว้ขาย
ปลูกไว้บางทีก็ ให้เพื่อนไป
ปลูกไว้ทานนะคะ เหลือก็แจก แจก เหลืออีกก็ค่อยขายนะคะ เป็นไงมั่งแตง ที่เยอะมาก
ร้อนแล้วต้องมาเช้าเช้า
อ๋อ มาเช้าเช้า คนในเมืองนะพี่เนาะตื่นสาย เพิ่งมาจากกรุงเทพเมื่อวาน อันนี้เป็น
ใช่
watercress โอ้ยปลูกเยอะเยอะเลย นู่นนะไปถึงนู่นนะพี่น้อง watercress ค่ะ ทำสลัดต้มจืด อันนี้ก็เป็นสระ บ่อปลาเนาะ ที่เราวิทน้ำผ่านมาทางนี้ใช่ไหมคะ โอ้ยดูค่ะดู มีน้ำใช้ทั้งปีนะคะ ไม่ต้องกลัว ต้นไม้เราก็ไม่ต้องรดเพราะเรามีบ่อน้ำ พี่เขาพามาชมสวน นี่ก็เป็นต้นฝรั่ง กิมจูหรือเปล่าคะ
ฝรั่งอะไรอะต้นหนูข้าวร้อยฝรั่งอะไร
โอ้ต้นฝรั่งค่ะกำลังออกดอกเลย สวยมากเลย
วันก่อนไอ้นี่มันตายหมดแล้วผักสวยๆวันก่อน
หนูเห็นแล้วแต่ไม่ได้มาถ่าย
วันก่อนสวย
เห็นแต่ข้างบน นี่ก็เพาะไว้
อันนี้นี่
นี่ต้นตำลึงนี่นะ
ตำลึงนี่ว่านจระเข้นี่หางจระเข้
ต้นจระเข้ดูจระเข้ยักษ์ค่ะว่านจระเข้ยักษ์
หายากอันนี้
ดู ดูค่ะ
กรุงเทพไม่ได้เห็นอะไรเลย
ไม่ได้เห็นต้นไม้พี่เห็นแต่ซีเมนต์
ใช่กรุงเทพน่าเบื่อจะตาย
ขอบคุณมากนะคะที่พาชมสวน ปะเราก็ไปดูติ่มซำเรามาหรือยัง พาชมสวนเพลิน อ้าวมาแล้วมาแล้วหมดหรือยัง นี่ค่ะมัวแต่ชมสวนเพลิน โอเคสำหรับคลิปนี้ เราก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาติดตามชมช่องนาถ เมืองนนท์ ชาแนล ตอนนี้เราก็จะพักรับประทานอาหารเช้าก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ